MatichonPodcast.
MatichonPodcast ไทยจีนหลายพันปี มีหลักฐานทั่วไทย โดย สุจิตต์ วงษ์เทศ มิตรภาพไทยจีนสืบทอดมานานนับพันปี นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน กล่าวกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย ทั้งนี้ตามรายงานข่าวว่า เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ตามเวลากรุงปักกิ่ง ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพ1ชั่วโมง วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ที่อีสต์ฮอลล์ มหาศาลาประชาชน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและคณะ เข้าเยี่ยมคารวะนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 กุมภาพันธ์ ไทยจีนคือประเทศชาติ ได้แก่ ประเทศไทยกับประเทศจีน ดังนั้นในคำกล่าวของนายสีจิ้นผิง หมายถึงประเทศไทยกับประเทศจีนมีการติดต่อกันนับพันปีมาแล้ว ซึ่งสอดคล้องหลักฐานวิชาการทางประวัติศาสตร์โบราณคดีที่พบในไทย ล้วนสนับสนุนอย่างแข็งแรงต่อคำพูดของนายสีจิ้นผิง เรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนมีสืบทอดนับพันๆปีมาแล้ว ได้แก่ โซเมีย DNA และวัฒนธรรม ดังต่อไปนี้ โซเมีย หมายถึงที่สูงแห่งเอเชีย เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ทางจีนตอนใต้ต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกันถึงดินแดนไทย บริเวณบางส่วนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีทิวเขาสลับซับซ้อน กลางทวีปเอเชียค่อนลงทางใต้ จากเวียดนามไปทางตะวันตก และย้อยลงไปในกัมพูชา จนถึงด้านตะวันออกของอินเดีย รวมรัฐเล็กรัฐน้อยในเทือกเขาหิมาลัย มีพื้นที่มากกว่า 2.5 ล้านตารางกิโลเมตร ความสูงประมาณ 300 เมตรขึ้นไปเหนือระดับน้ำทะเล กรณีกล่าวถึงผู้คนบนที่สูงแห่งเอเชียนี้ มักไม่รวมเสฉวน ซึ่งถูกผนวกเข้าไปในจักรวรรดิจีนมานานแล้ว และไม่รวมรัฐในเทือกเขาหิมาลัย เพราะไม่มีประวัติสัมพันธ์เชื่อมโยงกับผู้คนบนโซเมียอื่นๆ ลักษณะภูมิประเทศของโซเมีย เป็นทิวเขาสลับซับซ้อน ทำให้การเดินทางระหว่างหุบเขาเป็นไปได้ยาก ส่วนเส้นทางน้ำหลายสาย ซึ่งมีแหล่งกำเนิดบนโซเมีย ได้แก่ พรหมบุตร อิราวดี สาละวิน โขง เจ้าพระยา น้ำดำ น้ำแดง ก็ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมไม่ดีนัก เพราะเขตต้นน้ำมีเกาะแก่งมาก หรือน้ำไหลเชี่ยวจนเกินกว่าจะใช้เดินเรือ DNA คนบางกลุ่มจากลุ่มน้ำฮวงโหในจีนภาคเหนือ และลุ่มน้ำแยงซีในจีนภาคใต้โยกย้ายไปมา แล้วมีการผสมผสานทางเผ่าพันธุ์กับคนพื้นเมืองดั้งเดิมทางภาคเหนือของไทยหลายพันปีมาแล้ว หลักฐานล่าสุดจากนักโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และนักพันธุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลก ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์กลุ่มตัวอย่างจากโลงผีแมน อำเภอบางปะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน พบ DNA ราว 1,700 ปีมาแล้ว ของคน 3 กลุ่มได้แก่ คนพื้นเมือง คนลุ่มน้ำฮวงโห คนลุ่มน้ำแยงซี วัฒนธรรมมีหลายอย่างที่รับจากจีนเมื่อหลายพันปีมาแล้วดังนี้ 1. หม้อสามขา อายุราว 3,000 ปีมาแล้ว ในวัฒนธรรมหลงซาน ขุดพบบริเวณลุ่มน้ำฮวงโห จากนั้นแพร่หลายถึงดินแดนไทยตามแนวเชิงเขาทางตะวันตก ตั้งแต่ภาคกลางลงไปถึงภาคใต้จนถึงมาเลเซีย 2. 12 นักกษัตริย์ รับจากจีนด้วยชื่อปนกันทั้งภาษาจีนและภาษาเขมร ได้แก่ ชวด ฉลู ขาน เถาะ เป็นต้น ปีนักกษัตริย์เปลี่ยนตอนเดือนอ้าย หรือราวเดือนธันวาคม 3. ขวัญ ความเชื่อดั้งเดิมตั้งแต่จีนถึงอุษาคเนย์ แต่ชื่อเรียกว่าขวัญ ได้จากคำจีนว่า เหวิน หวัน 4. แถน ได้จากภาษาฮั่นว่า เทียน แปลว่า ฟ้า หมายถึง ผีฟ้า 5. แม่ปีลูกปี ในล้านนาได้ต้นแบบจากปฏิทินจีนหลายพันปีมาแล้ว แม่ปีได้แก่ กาบ ดับ ละวาย เป็นต้น ส่วนลูกปีได้แก่ ไจ้ เป้า ยี เป็นต้น เชื้อชาติไทยไม่มีจริง ประวัติศาสตร์ไทยกระแสหลัก เป็นประวัติศาสตร์ชาตินิยมของคนไทยกลุ่มเดียว เรื่องคนไทยเชื้อชาติไทย สายเลือดบริสุทธิ์ ผู้สถาปนาสุโขทัยราชธานีแห่งแรก ราว 700 ปีที่แล้ว แต่ในโลกไม่มีเชื้อชาติ ดังนั้น เชื้อชาติไทยไม่มีในโลก ประธานาธิบดีจีนกล่าวถึงประวัติศาสตร์ประเทศชาติที่มีจริง ด้วยหลักฐานวิชาการจำนวนมากสนับสนุน แต่รัฐบาลไทยใช้งานประวัติศาสตร์เชื้อชาติที่ไม่มีจริง และไม่มีหลักฐานทางวิชาการรองรับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ